ครูนางไลฟ์สไตล์วันนี้นะคะ ก็นำเสนอน้ำยาไก่นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมีหน้าตาน่าทานนะคะ กินกับขนมจีนนะคะ ในวันหยุดนะคะ กับครอบครัวนะคะ
น้ำยาไก่ ใส่มะเขือ แล้วก็ใส่เลือด อันนี้ใส่พริกลูกโดดเข้าไป แล้วก็มะเขือพวงนะคะ มีไก่ มีเครื่องใน แล้วก็เลือดนะคะ อันนี้ใบโหระพานะคะ สำหรับแกงกะทินะคะ สำหรับน้ำยานะคะ ใส่ลงไป เป็นน้ำยาไก่นะคะวันนี้นะคะ น้ำยาไก่สำหรับครอบครัว
ก่อนแกงนะคะ เตรียมวัตถุดิบนะคะ เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่สับเป็นชิ้นๆ แล้วก็มีเครื่องในนะคะ เครื่องในก็หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเลือด เลือดนี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆกับชิ้นใหญ่ๆ แล้วแต่ตามชอบนะคะ พริกแกงนะคะ พริกแกงตำเองก็ได้นะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มีโหระพานะคะ โหระพา พริกลูกโดดนะคะ สีแดงๆเยอะๆหน่อยนะคะ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้กะทิอย่างดีนะคะ กินกับขนมจีนนะคะ ขนมจีนซื้อมาสักกิโลหนึ่ง 2 กิโลตามที่เราต้องการนะคะ สีสันก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีเมนูแบบนี้หลายหลาก หลากหลายมากเลยนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ